นี่ มาชมกัน นี่แหละ ร้านนี้ใน Shopee นี้มันน่าจะถูกสุดแหละ สายเป็นผ้าแบบธรรมดานะครับไม่ได้ นิ่มมากอะไร แต่ราคาไม่ถึง200อีกแล้ว AMERICA EAGLE แต่รุ่นใหม่อันนี้ทำออกมาดีกว่าอันที่แล้วหน่อยนะ หน้าปัด bezel มันหมุนหมุนดูแน่นหนากว่า ดูซิมันจะมีรูมไหม ตัวนี้ เอ้า มาด้วย มีนะครับ เดี๋ยวเอาไปใส่แดดเยอะๆก่อนเดี๋ยวก็มาดูใหม่แล้วมาดูกัน เนี่ยไปตากแดดมาแป๊บหนึ่ง10 วิ ดูสิ ก็มีให้เห็นนะมีให้เล่นนาฬิกา200กว่าบาทมีให้เล่น บางร้านไม่ถึง200ด้วยนะเรื่องนี้ วัสดุมันก็ดูหนักๆดูหรูดีนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ากันน้ำน่าจะกันน้ำไม่ได้ราคานี้ แวบ ประมาณนี้ ใส่ข้อมือ สวยนะผมว่าใส่ไม่คิดอะไร ใส่ไม่คิดอะไรนะครับ พังก็พังก็สวยอยู่นะ อย่างดูเรือนนี้ดิ นี่ เรือนเก่าที่รีวิวไปเนี่ย เม็ดมะยมหลุดไปแล้ว ใส่ออกงานงานเดียวเองไปเที่ยววัด เราไม่คิดอะไรนะครับ เดี๋ยวหาเม็ดมะยมมาใส่เอาทีหลัง นี่ สวย